โอเคครับผมสวัสดีครับมื้อนี้กะสิมานำเสนอเมนูน่ารับประทานนะครับผมมาเฮามาเบิ่งกันนะครับผมอันดับแรกนะครับผมเอาในบักขามนะครับมาลงกระทะครับผม ใส่น้ำแข็งลงไปนะครับใส่น้ำแข็งลงไปเสร็จแล้วเทน้ำครับผมเทน้ำเทน้ำลงไป เทน้ำลงไปแล้วใบ ใบบักกูดนะครับใส่ใบมันเป็นสูตรครับผมใส่ใบบักกูดลงไป นะครับ ปิดฝาครับผมปิดฝา วันนี้เอา ห่วงเขานะครับมาทอดนะครับ มาทอดโอ้เป็นข้าวตอกแตกโอ้โอเคโอเคโอ้มันก็สิดีดเนาะ อืม วันนี้ เอามาทอดนะครับเอาข้าวมาทอดตอกแตกนะครับ วันนี้ก็ค้นนะครับค้นวันนี้ตักขึ้นมานะครับให้มันสะเด็ดน้ำครับผม พอตักขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ อ่ะวันนี้เขาจะไปหุงข้าวสารนะฮะไปหุงข้าวนะครับโคเล่โคเล่โคเล่ล้างออกดีๆนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับเปิดไปนะครับวันนี้เขาสิมาเบิ่งหม้อที่เขาต้มไว้นะครับผม เรียบร้อยนะครับน้ำแข็งละลายละลายแล้วนะครับอืมเอาตักขึ้นมานะฮะเอามาพักให้สะเด็ดน้ำครับผม โอ้มันบ่แม่นในบะขามมันเป็นหินนะฮะ แล้วก็เก็บใบบักกูดออกนะครับผม เก็บใบบักกูดออกเอามาเทลงกะละมังนะครับ แล้วก็ ซับนะฮะเทลงคืนนะครับผมเทลงคืนเสร็จแล้วก็ซับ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 ออก เอ่อใส่เกลือนะครับเกลือลงไปนะครับแล้วคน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  อืมเขย่าเขย่าครับรอบนี้ เสร็จแล้วเตรียมใบตองนะครับเตรียมใบตอง น่าที่ต้องเอามาห่อนะครับเอามาตักเอาตักใส่ใบตองใส่หัวขิงไข่ใส่ เอ่อใบใบใบ มะกรูดบ่นะฮะบัดนี้ก็มา มาเน็บนะครับมาพับพับพับนะครับผม พอพับเสร็จแล้วนะครับ เอ่อเอามาใส่อีกอันนึงนะครับอีกอันนึง อันนี้จะเป็นใหญ่กว่าเก่านะครับใส่ก้านกล้วยนะครับใส่ใบ ใบผักติ้วนะครับบัดนี้ก็มาห่อนะครับเน็บไหมเน็บอีกเที่ยวนึงนะครับผมบัดนี้เอาเอาไปหนึ่งเอา เอาไปหนึ่งนะครับผมอ่ะเสร็จแล้ว แม่พิมพ์นะครับอ๋อโมเมนมันสิมีหอมกระเทียมตะไคร้นะครับ แล้วก็บักเขือเทศนะครับบักเขือเทศเสร็จแล้วเอามาใส่กันนะครับผม ใส่กันใส่น้ำกันไปใส่ในหม้อในหม้อแล้วก็ปิดฝานะครับเอ้าปิดฝา ปิดฝาแล้วก็ได้เสยใส่น้ำมันลงไป หั่นบักพริกนะครับเอาน้ำมันเทนะครับน้ำมันเทลงไป เสร็จแล้วเอา มาใส่กระทะขึ้นนะครับพอใส่กระทะขึ้นเสร็จแล้วปรุงรสครับผม ผงผงนัวนะครับซีอิ๊วซอสหอย นะครับผมแล้วก็คนคนคนใหม่ใส่ใบผักอีตูนะครับ ผักอีตูเสร็จแล้วก็คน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 กินหอมยั่วใจนะครับใส่จานครับวันนี้ อ่ะนี่ใส่จานพร้อมรับประทานกับข้าวสวยครับผมอ้าวตักเลยครับหินนะครับหินอืมเดี๋ยวซิมเบิงก่อนนะ อืมสิแซ่บบ่นออืมอร่อย